สวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านมาชม เหรียญ ที่ออกแบบได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หมุนนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเล็กหน้าใหญ่หลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับปลุกเสกพิธีไตรมาสรวยทันใจปีพ.ศ. 2543 อันเข้มขลังนะครับจำนวนการจัดสร้างแบบไม่ต่อโค้ดเนี่ยจัดสร้างเพียง 4,000 องค์เท่านั้นนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวนะครับด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่หมุนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับยันนโมพุทธายะนะครับ นี่ครับ พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ นี่ครับแคล้วคลาดปลอดภัยครบครันนะครับ องค์นี้เนี่ยสภาพ สวย คมนะครับจมูกโด่งผิวเดิมนี่ครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ แกะบล็อกแล้วก็ปั๊มออกมาได้เหมือนหลวงปู่หมุนมากๆครับนี่ครับขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ